ออโต้ยังไม่ทันเสร็จ MU-X มาอีกคันหนึ่งครับจัด Profender เหมือนกันเป็นหน้า mono นะครับหลัง sub tank ครับนี่บอกเลยว่าคันนี้จัดทรงนะครับลูกค้าใส่สปริงโหลดมาแล้วแต่ทีนี้ของเดิมเนี่ยมันมีความกระด้างนะครับและโช้คใช้มา8 ปีแล้วก็เลยเปลี่ยนกันหน่อยนะครับเป็นหน้า mono หลัง sub tank แบบนี้ครับที่ผมเลือกเป็นหลัง sub tank ให้ครับตอนแรกเขาจะเลือกเป็นหลัง mono ด้วยนะแต่ว่าผมเลือกเป็นตัวนี้ให้ดีกว่าเพราะว่าตัว sub tank เนี่ยยังไงก็ใส่ไปแล้วใช้งานได้ยาวๆครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเติมข้างหน้าก็เข้ามาเติมเป็นหน้า sub tank ได้หรือว่าหน้าเป็น queen ก็ได้นะครับเพราะว่า sub tank มันอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับนี่ตัว sub tank นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้8ระดับนะครับเป็นการปรับ compression นะครับหรือช่วงกดนั่นเองนะครับนี่มีมาให้นะครับมีเบอร์บอกนะครับตรงรุ่นแน่นอนครับกับ
Okay.
MU-X โหลดคันนี้ครับบอกเลยว่าวันนี้วันอาทิตย์ Profender มาเหมาเลยครับใครที่สนใจก็ทักจองคิวมาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ก่อนนะครับหรือโทรหาน้องเจิดได้ที่ 05380898 นะครับบอกเลยว่าโทรเข้ามาก่อนเพื่อจะได้เป็นการไม่เสียนาฬิกาเสียเวลาครับผมฝากด้วยครับ